ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ รุ่นน้อง สองสี่สาม สองสี่สี่ สองสี่ห้า ดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ และที่
เสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับ
ค่ะ เพลงที่เราได้ยินก็คือเพลง March คพอนะคะเพราะว่า
คพอนะครับเป็นเพลงที่มีความหมายและก็ความสำคัญกับ
ค่ะ ได้ยิน
สมาชิกคพอของพวกเรา
ใช่ ทุกคนร้องได้เลยคุณก้องยังจำได้อยู่ใช่ไหม
ลองได้ลองได้ครับลองได้ครับ
ค่ะ Made in Thailand เราแสนภูมิใจนะคะ
ความหมายดีมากนะครับเพลงนี้แล้วก็เป็นแรงกระตุ้นให้กับพวกเราเนี่ยชาว
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยให้ผลักดันแล้วก็พยายามพัฒนาผลงานของเราเนี่ย
ค่ะไม่ว่ามีอุปสรรคใดๆนะคะเราก็จะต้อง
นะครับ
ผ่านพ้นวิกฤตไปไปให้ได้นะคะโดยเฉพาะเรามีเพื่อนคพอนะคะที่จะเป็น พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ support กันและกันเป็น รวมกันเป็นกลุ่มก้อนอย่างคพอนี้นะคะแล้วก็ เชื่อว่าดิฉันก็เชื่อว่าคพเอ่อสมาเอ่อพวก เอส เอ็ม อี อย่างเรานะคะก็จะผ่านเรื่องต่างๆไปได้นะคะ
ครับผมก็เป็นพิธีการนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยรุ่นน้องสองสี่สาม สองสี่สี่ สองสี่ห้าก็เป็นสมาชิกของคพออย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
ค่ะ ร้องเพลงนี่ เรื่องร้องเพลงนี่ไม่มีใครยอมใครนะคะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าคพอทุกรุ่นนี่จะแบบว่าเป็นนักร้องได้เลยนะคะไม่มีการยอมกันนะคะ
ใช่ครับก็ของของจริงของการร้องเพลงคงต้องเป็นช่วงหลังจากนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงบันเทิงนะครับผม
ค่ะก็ในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงของรุ่นน้องที่เราแอบแอบแย้มมาเล็กๆนะคะตั้งแต่ตอนต้นพิธีต้นงานนะคะค่ะ
ครับผม ใช่ครับตอนนั้นก็อุบไปก่อนนะครับเป็นช่วงของการบันเทิงนะครับ
ไม่มีใครยอมใครเหมือนกันนะคะได้ยินว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่จะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวเราจะให้
อ่า แน่นอนครับ
พิธีกรนะคะที่ ที่รับช่วงต่อจากนี้นะคะมามาเฉลยว่าเป็นใครนะคะ
ครับผมครับโอกาสต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นช่วงของการ มอบธงนะครับของการจัดงานนะครับขอเรียนเชิญคุณอาคมสุพังเผ่านะครับอุปนายกภาคเหนือนะครับ ขึ้นมอบธงนะครับ และผู้ที่จะมารับธงต่อนะครับซึ่งจะจัดงานพิธีปิดในครั้งต่อไปนะครับขอเชิญคุณแสงฟุ้งอุปนายกภาคสิบเอ็ดขึ้นรับมอบธงครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ซึ่งผู้ที่รับธงนะคะก็จะเป็น
เจ้าภาพนะครับในการจัดงานพิธีปิดคพอในครั้งต่อไปนะครับ
เจ้าภาพนะคะ จากจังหวัดอะไรนะคะ
จากจังหวัดสงขลานะครับครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นนะครับ
ค่ะโอ้ งั้นสมาชิกเราก็ต้องไปทางภาคใต้บ้างแล้วนะคะพวกพวกเราคราวหน้างานปิดนะคะ
ใช่ครับ ขอเชิญเชิญด้านบนเวทีเลยครับ คุณอาคมสุพังเผ่านะครับอุปนายกภาคเหนือนะครับจะเป็นผู้มอบนะครับและผู้รับคือคุณแสงฟุ้งนะครับอุปนายกภาคสิบเอ็ดครับ
ค่ะก็จะมีคุณเพ็ญทิพย์พรเจเด็ดนะคะนายกสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ นับเลยนะคะนับแล้วกันนะคะหนึ่งสองสามขอเรียนเชิญคุณอาคมสุพางเผ่ามอบธงได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ตบมือดังๆด้วยนะครับ งานปิดรุ่นครั้งต่อไปนะครับแง้มมาแล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับที่หาดใหญ่นะครับ ภาคใต้เป็นเจ้าภาพนะครับอ่า อ่าได้ครับ
ค่ะก็เป็นตัวแทนจากคพอที่สงขลานะคะจะทำการปิดรุ่นวันที่สิบเอ็ดนะคะเป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จังหวัดสงขลาโรงแรม บี พี นะคะช่วงวันที่สิบเอ็ดนี้เรามีปิดรุ่นในช่วงเวลา บ่ายโมงนะคะ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะและช่วงระหว่าง เวลา สิบสี่ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.เราจะมี สภากาแฟคพอนะคะซึ่งอยากจะเรียนเรียนเชิญพี่ๆนะคะจากทั่วประเทศนะคะหรือที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญไปร่วมกันปิดรุ่นที่จังหวัดสงขลานะคะและในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันเสาร์นะคะวันถัดไปนะคะเราจะไม่ให้พี่ๆที่ไปร่วมงานนะกลับก่อนนะคะเรามีทริปสามทริปนะคะก็คือช้อปปิ้งนะคะ <laughs> ช้อปปิ้งไปหาดใหญ่ต้องช้อปปิ้งแล้วก็เที่ยววัดนะคะแล้วก็ล่องแพนะคะล่องแพที่ทะเลสาบสงขลานะคะและทริปที่สองนะคะเยี่ยมชมโรงงานครอบครัวคพอนะคะแล้วก็ทริปที่สามคือเรามีกอล์ฟ ครอบครัวคพอกระชับมิตรนะคะก็เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะและก็คพอที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะอย่าลืมไปนะคะสิบเอ็ดถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เราจะไม่พลาดแน่นอนนะคะ มีทริปช้อปปิ้งด้วย แล้วก็มีสภากาแฟด้วยนะคะ คิดว่าพวกเรานะคะในงานปิดที่หาดใหญ่ต้องมีสมาชิกคพออย่างอยู่อุ่นหนาฝาคั่งเลยค่ะ
ครับ โอกาสต่อไปนะครับขอขอเรียนเชิญพี่อ้วนอาคมนะครับอยู่ต่อสักครู่แล้วก็คุณคุณเพนทิพย์นะครับ ครับผม
ขอเรียนเชิญบนเวทีสักครู่นะคะ
ครับผม
เพื่อที่จะให้เกียรติมอบ บัตรสมาชิกนะคะแก่คพอทั้งสามรุ่นนะคะ เราจะ ให้ส่งตัวแทนมาดีไหมคะแต่ละรุ่นนะคะ
ครับ และและขอตัวแทนนะครับของคพอนะครับรุ่นสองสี่สาม สองสี่สี่และสองสี่ห้าด้วยครับ โอเคครับ ครับ ได้ครับ
คือตามธรรมเนียมปฏิบัติของสมาคมนะคะซึ่งดิฉันวางนโยบายไว้ว่าในการปิดอบรมในแต่ละที่นะคะสมาคมก็จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมในการจัดงานด้วยนะคะวันนี้ก็คงต้องขอมอบเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้กับทางผู้จัดงานเป็นเจ้าภาพทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปร่วมจัดงานด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับต้องขอขอบคุณท่านนายกเพ็ญทิพย์พรเจเด็จนะครับที่ได้รับการสนับสนุนในการจัดงานของคปอภาคเหนือนะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะฮะก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดอุตรดิตถ์และก็จังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นเขตหนึ่งเขตสองเขตสามร่วมกันนะฮะแล้วก็มีการเตรียมงานกันมา หลายหลายครั้งร่วมประชุมกันนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการในการจัดงานนะโดยทาง โดยเฉพาะท่านประธานจัดงานคุณธนพันธ์สิริโยธิพันธ์พี่หน่อยนะฮะแล้วก็ทีมงานนะฮะก็มีหลายๆท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามมานะครับซึ่งก็เป็น กำลังเข้มแข็งนะฮะในการจัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็รวมทั้งผู้บริหารของทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยนะครับ